ค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง อ่า มื้อนี้ก็มีเรื่องมันนำเสนอ มาเล่าความฝันสู่ฟังอีกละ ถ้าสิว่านอนหลายฝันหลายก็ว่าได้ แต่ว่าฝันนี่ ฝันก็เห็น อยากจะชัดเจนแน่สามตัวท้ายเนาะค่ะเนาะ ก็ขอฝากเด้อค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ฝากช่องแน่ ฝากช่องไก่เศรษฐีเป็นช่องใหม่เพิ่งแต่เปิด เพิ่งแต่ได้ถ่ายทำเพิ่งแต่ได้ถ่ายคลิปเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นคลิปที่ห้าเนาะ ถ่ายมาเมื่อวานก็ได้ถ่ายไปขอโชคจากแม่ตานี แล้วก็ไปถ่ายน้องปันปัน น้องปันปันเขาก็ให้โชคมา แล้วกับถ่ายความฝัน ความฝันของปู่โพ ความฝันจากจากอ่าอันคนฝันแม่นแน่เพิ่นอยากฝันแม่นแน่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย นอนหลับเมื่อคืนนี้กะก่อนสินอนก็นั่งสมาธิก่อนจักหน้อยกับฝันเนาะค่ะเนาะเว้าสู่ความฝันเลยเด้เข้าเรื่องเลยเนาะมื้อนี้เนาะบ่ได้ยืดยาวเอาเอาตรงๆแข็งๆไปเลย ง่ายๆดิอ่าก็ขอให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเนาะเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อเป็นเพียงแนวทางอย่าเชื่อทั้งหมดเพราะว่ามันมีเขามีรุดมีแม่นบ่แม่นเนาะก่อนสิจับก่อนสิจับลอตเตอรี่จับฉลากกินแบ่งรัฐบาลให้คิดก่อนว่าฝันน่ะเข้ากับเลขมักเจ้าของบ่เลขมักตัวเองไหมก็จะเข้าไหมจะหลุดไหมบ่ต้องเชื่อไก่เศรษฐีทั้งหมดเด้อค่ะเด้อบางเทื่อก็ฝันแม่นบางเทื่อก็บ่แม่นก็มีเข้าก็มีบ่เข้าก็มีเนาะอ่ะความฝันเริ่มเลยเด้อค่ะเด้อมื้อคืนเนาะค่ะเนาะเว้าแล้วก็ฝันนอนหลับไปฝันว่าได้ไปเห็นเขาออกเลขอยู่กองฉลากเนาะแนมเบิ่งก็คือกองฉลากเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิยืนเรียงกันหกคนหกคนสีฟ้าทั้งหมดเลยใส่เสื้อสีฟ้าหมดทุกคนหกคนเพิ่นก็ว่างวดนี้เพิ่นเลขนั่นเพิ่นหมุนมันเป็นมันเป็นคล้ายๆเครื่องหมุนเนาะค่ะเนาะหมุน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 มีอยู่หกหกอันกลมๆนั่นเนาะค่ะเนาะไก่เศรษฐีก็นั่งเบิ่งอ้ายนั่งเบิ่งกับหมู่คนหนึ่งเป็นรุ่นน้องก็นั่งเบิ่งรุ่น ลุ้นรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ก็ลุ้นเลขท้ายเลขล่างก็ลุ้นเด้อค่ะ ลุ้นหลายก็ลุ้นเบิ่งลุ้นไปลุ้นมา เลขมันก็วึบวับขึ้นมา หกโต้เด้อค่ะหกโต้เลย วึบวับขึ้นมาจั่งซี้วับขึ้นมาเป็นสีทอง อ๋อเลขคือเป็นสีทองเนาะไก่เศรษฐีก็ว่าจั่งซี้แหม เอ้า เบิ่งเอาเด้อ ละว่าซั่น นี่เลขมันวึบวับขึ้นมา สามตัวหน้าก็เบิ่งคักอยู่ มันก็เป็นสีทองทั้งหมดทั้งหกตัว ซองแล้วซองอีกมันมันก็วึบขึ้นมาครั้งแรกหกตัวเรียงกันสีทองทั้งหกตัวเลยเด้อค่ะ บัดนี้ ไก่เศรษฐีก็แนมจ้องเบิ่งสามตัวหน้าก่อน ครับไข่ครับค่า มันเป็นตัวหยังน้อ มันก็หายลงไปอีกมันก็แสดงขึ้นมาอีกวืบขึ้นมา หกโต้เรียงกันอีกเลยค่ะ พอแต่เป็นหกโต้เรียงกัน ไก่เศรษฐีก็แนมเบิ่งว่าเอา เลขข้างท้ายมันเป็นเลขหยังน้อ แต่วึบมาขึ้นมาเป็นครั้งที่สอง แนมคัก เห็นค่ะเห็นเลข ข้างหน้า จำบ่ได้เลยค่ะข้างหลังนี่ จำได้อยู่ค่ะ จำได้ปึ๊บพอแต่จำได้เที่ยวที่สองค่อยจำได้ แนมเบิ่งตัวข้างหลังมันก่อนจักว่ารางวัลที่หนึ่งจักเลขท้ายจักเลขหมุนเนาะค่ะเนาะ จักเลขหยังดอกเนาะเพิ่นก็ก็แนมเห็นจังซั่นบาดนี้ ก็เสดอตื่นขึ้นมาตีสามสี่สิบห้า ตื่นขึ้นมาแล้ว มานั่งคิดเลขหกตัว เป็นตัวใดเนาะเลขหกตัวนี่ ถ้าสมมุติว่า ห้าเก้าสอง ห้าเก้าสองตัวหน้ามันก็บ่คัก ห้าสามสองตัวหน้ามันก็บ่ชัดเจนบ่ชัดเจนเลยเด้อค่ะแต่ว่า แต่ว่าตัวหลังนี่เห็นชัดอยู่ พี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี ฟังดีๆเด้อจ้ะเด้อ ตัวหลังนี่เห็นค่ะเห็นชัดแฮง หกหนึ่งสี่เพิ่นว่า เป็นสีทองโอ้ยเลขจังไดจังออก มันออกหยังน้อเลขเลขล่างก็บ่ได้เลขบน สิถึงสิได้แต่เลขบนบ่หรือว่าเลขหมุน มันเป็น ห้าสามสองหรือห้าเก้าสองนี่ล่ะหกหนึ่งสี่แต่ว่าหกหนึ่งสี่นี่ไก่ไก่เศรษฐีจำได้อยู่มันเป็นหกหนึ่งสี่ เอ้าหกหนึ่งสี่สีทองเสด็จตื่นขึ้น โอ้ยเสียดายเด้ก็เลยว่า บ่ทันได้เลขล่างเลยบ่ทันได้บ่ทันเห็นเลขล่าง เอาจังไดดีเนาะไก่เศรษฐีก็ว่า บ่ได้เลขล่างก็บ่เป็นหยัง ให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ หกหนึ่งสี่ก็เป็นเพียงแค่แนวทางแนวทางในการไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาล ว่ามันสิแม่นบ่แต่ว่าฝันของไก่เศรษฐีนี่ ฝันเมื่อคืนวันอังคาร ตื่นขึ้นเช้าขึ้นมาตีสามกว่านี่เป็นวันพุธเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นวันพุธนี่เนาะ มันจะไปเพื่อนบ้านได้เด้ค่ะ ไปเพื่อนบ้านได้ ก็คือไปเที่ยว ไปเที่ยวพุ่นแล้วริมฝั่งโขงแม่น้ำโขงประเทศเพื่อนบ้านเฮาเนาะไปได้หมด แต่ถ้าถามว่าถ้าไปเพื่อนบ้าน จะเอาตัวใด เพื่อนบ้านเอาตัวใดกะ ถ้าแม่นถ้าแม่นจำบ่ผิด ห้าสามสองหกหนึ่งสี่ไปเพื่อนบ้านก็สองหกหนึ่งสี่ได้ค่ะ วันของวันพุธเฮานี่แหละวันพุธวันที่สิบสี่สองทุ่มเพื่อนบ้านเพิ่น สองทุ่มสิบห้าเนาะค่ะเนาะ บางคนเพิ่นก็ไปเพื่อนบ้านบางครั้งฝันแต่ละเที่ยวบางครั้งก็ไป รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยนี่ส่วนมากสิแม่นไก่ หวยสิออกความฝันของไก่เศรษฐีช่องใหม่เปิดตัวใหม่ยังบอกว่าชัดดอกยังบอกว่ายังมันคล่องเนาะค่ะเนาะยังตื่นเต้นอยู่จักน้อยหนึ่ง แต่ว่าเท่าเว้าอีหลีก็เต็มที่กับชีวิตอยู่เด้ คิดเอาเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ถ้าหกหนึ่งสี่ตัวหลังมัน เป็นของรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ แต่ว่าหกหนึ่งสี่ก็ตัดเลนเด้อจ้ะ หนึ่งสี่หนึ่งหก ตัดเป็นเลขสองตู้เป็นเลขเลขสามตู้เลขสองตู้เอาไปเพื่อเป็นเลขหมุน ถ้าแม่นว่าอ่าเลขมันบ่เข้าหรือว่า หลุดจังไดกับ ไก่เศรษฐีนี่ก็ช่องไก่เศรษฐีก็ขอโทษขออภัยพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อฝากเนื้อฝากตัวถ้าแม่นเป็นจังไดก็พิจารณาเบิ่งเด้อจ้าเด้อก่อนสิหยิบจับลอตเตอรี่ก็พิจารณาเบิ่งก่อน ว่า มันงามบ่ มันแม่นบ่เพิ่นเว้ามานั่นอย่าเชื่อไปทั้งหมดเด้อค่ะเชื่อไปทั้งหมดนี่บ่ไหวเด้มันหลายตู้ อ่าของช่องไก่เศรษฐีนี่ก็ อันมือขอขอโชคขอลาภแม่ตานีนั่นเนาะ ก็ได้อยู่เด้ออย่าลืมเด้อค่ะโชคลาภแม่ตานี อันเพิ่นจุดธูปขอจุดธูปเพิ่น ห้าศูนย์หก ห้าศูนย์หกเนาะของน้องปันปันกะห้าศูนย์กับห้าหก ส่วนของปูโพกะเก้าหนึ่ง กับหกหนึ่งกะไก่ไข่กันเนาะค่ะเนาะมันอยู่ไกลๆกันอาไก่เศรษฐีกะจะขออันให้เบิ่ง หวยเนาะค่ะเนาะอันที่ว่าหกหนึ่งสี่นั่นเนาะ หกหนึ่งสี่นั่นที่ว่าฝันความฝันเป็นความฝันที่ว่า ไอ้ เขาออกฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮานี่แหละ หกหนึ่งสี่ แม่นบ่เนาะเบิ่งเด้อจะให้จะเขียนให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเขียนเลขให้เบิ่ง ก็เบิ่งว่ามันจะเข้าหรือหลุดเนาะค่ะเนาะ บางเทื่อมันก็อาจจะเข้าหรือบ่เข้าหลุดหรือบ่หลุดมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ เอ้ย จะขออนุญาตเด้อจ้ะ ก็ยังบ่ทัน อันนี้เนาะ ยังบ่ทันได้ ขอย้ำ หกหนึ่งสี่ หกหนึ่งสี่